สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ยักษ์ใจดีค่ะ พี่ยักษ์พามาเก็บกระเทียมป่า ก่อนที่จะไปทำงานแล้วมันไม่มีโอกาสได้มาเก็บอีกนะ พี่ยักษ์ชวนมาแต่เช้าเลยค่ะวันนี้
Look, how it's beautiful.
อ่าฮะ
T'as vu?
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กลิ่นกระเทียมเตะจมูกฟุ้งเลย สวยมากค่ะ
Is in a paradise.
My paradise.
Voilà. Pimo is in a paradise right now. Look.
วันนี้ผู้บ่าวใจดีนะคะ พาโมมาเก็บกระเทียมป่านะคะ มีคนสงสัยนะคะ แล้วก็เตือนโมมาว่า เวลาเก็บผักป่าหรือของทุกชนิดในยุโรปต้องระวังกฎหมายของเขานะคะ เพราะว่ากฎหมายในยุโรปรุนแรงพะนะโมก็ศึกษาดีแล้วค่ะ ว่าสวนตรงนี้เขาไม่มีป้ายติดไว้นะคะว่าห้ามเก็บเนาะ แล้วโมก็ถามคนรอบข้าง ถามสามีถามทุกคนแล้วว่าตรงนี้ฉันสามารถไปเก็บได้ไหม พี่ยักษ์ก็บอกว่าเก็บได้ไม่เป็นอะไร แล้วก็มีฝรั่งเขามาเก็บด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่โมหัวดำไปเก็บอยู่คนเดียวนะคะ ก่อนที่จะเก็บอะไรมากินก็ต้องศึกษาให้ดีนะคะ ว่ามันกินได้ไหม ตรงนั้นเก็บได้ไหม เขาอนุญาตไหม ก็ขอบคุณในความหวังดีนะคะ แต่ว่าโมก็ศึกษาดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ มารอบนี้นี่คือแบบบานเกือบหมดแล้วค่ะ เลือกเอายังพอได้อยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้โมจะลองไปผัดให้แม่พี่ยักษ์ชิม <laughs> เพราะว่าแม่พี่ยักษ์ยังไม่เคยชิมผัดน้ำมันหอยนะ เอาใจแม่สามีสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะเป็นลูกสะใภ้รั้งท้ายไม่ได้ โอ้แต่มันสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูความงาม ต้องจุปากใส่ทุกรอบนะคะที่มา
Ouais, du simple aussi. Bah, vous savez qu'on est passé, moi je suis passé de 153 à 153, ça m'étonne pas. Mais
มาค่ะทุกคนค่ะ สู้ชีวิตมาก อยากรออยู่ข้างนอกมุดต้นไม้เข้ามา ตรงนี้ดอกเล็กๆค่ะ แต่ว่าก็ยังพอมีให้เก็บ มี FC นะคะ ถามมาว่าทำไมถึงตั้งชื่อเขาว่ากระเทียมป่า เป็นเพราะกลิ่นเหมือนกระเทียมป่าเหรอ แล้วใครเป็นคนพากินคนแรกนะคะ ตรงนี้โมขอตอบนะคะว่า ก่อนที่โมจะเก็บอะไรกินนะคะ ตอนที่โมมาอยู่ต่างประเทศ โมต้องศึกษาทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักป่าหรือเห็ดนะคะ โมซื้อหนังสือมาศึกษาค่ะ โมจะไม่กินตามใครนะคะ เพราะว่ากระเทียมป่านะคะ มันมีคู่เหมือนนะคะ ที่มีพิษร้ายแรง ตอนที่เขาไม่มีดอกใบเขาจะคล้ายกันมาก เพราะฉะนั้นโมก็กลัวนะคะ กลัวว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไกลบ้าน ก็เลยต้องศึกษาดูให้ดีๆ ก่อนที่โมจะกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็โมก็ไม่ใช่ว่าเก็บมากินทุกอย่างนะคะ โมก็เลือกนะคะ อันไหนอร่อยถึงกิน อันไหนฝรั่งกินโมถึงกินนะคะ อันนี้ก็ต้องพิจารณาเองนะคะ ว่าอันไหนควรกินไม่กินนะ
ดูดิ อ่อนโดะ ตอนนี้ร่างกายมีแต่กลิ่นกระเทียม มันอ่อนอยู่ค่ะ
บางคนก็ว่านะคะว่าเป็นด้านเมียฝรั่งไปหาเก็บผักเก็บหญ้ามากินเนาะทำไมไม่ไปซื้อกินตามในห้างอะไรประมาณนี้นะคะ ในห้างมีขายค่ะใช่ค่ะ แต่มันไม่ฟินนะคะ แล้วก็มันไม่ได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ คนที่ไม่สามารถออกไปเก็บได้ก็สามารถไปซื้อกินได้นะคะ อันนี้ถนัดใครถนัดมันเนาะส่วนโมโมถนัดที่จะไปเก็บเองนะคะ แล้วก็สวนไม่ได้ไกลจากบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้านเดินไปนิดเดียวก็สามารถไปเลือกเก็บได้นะคะ สดๆจากป่ากันไปเลย แล้วตรงนี้เขาก็ไม่ได้ห่วงเนาะคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะ ก็หาความสุขเล็กๆน้อยๆจากการเก็บผักป่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าเราตรงนั้นเราสามารถเก็บได้ไหมไม่ใช่จะไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าเก็บทั่วทีปก็ไม่ดีนะคะ ถ้าป่าตรงไหนที่เขามีเจ้าของเราก็ไม่สามารถเข้าไปเก็บของเขาได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ กลับแล้วค่ะทุกคนแต่ด้านมาแอบเจอตรงนี้นะคะ น้องเขามุดอยู่ใต้ตอไม้นะคะกองไม้ที่เขาตัดไว้ มันยังตุมๆอยู่ค่ะโมก็มุดเข้าไปเก็บพี่ยักษ์ก็แอบขำนะคะ ว่าเมียกูไม่ปล่อยให้รอดสายตาไปได้นะคะ สงสารน้องค่ะพาน้องกลับบ้านไปด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ ได้กำมือหนึ่งนะคะ พอแล้วค่ะ เพราะว่ามันบานหมดแล้ว ก็ที่บ้านยังเหลืออยู่นิดหน่อยวันนั้นที่โมมาเก็บนะคะ วันนี้ก็เอาไปอีกนิดนึงก็พอแล้วค่ะ พอกิน